ส่วนหนึ่งกรมชลประทานนะครับที่มาทำท่อแล้วก็ดูดน้ำให้มันน้ำระบายไวขึ้นนะครับ แล้วก็ มันรีบเมื่อกี้ไปดูบ้านสมครับน้ำก็ระบายไปสมบายมาก เพื่อป้องกันทางน้องอ้อ ทางปราสาทไม่จมน้ำนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ นี่อยู่ฝายบ้านบัวนะครับ นี่ก็มาหาตกปลา15 กันยายน 64ครับ และน้ำก็ระบายไวขึ้นครับขอบคุณมากๆเลย ที่มาช่วยเหลือคนละไม้ละมือสำคัญคือต้องรีบเปิดประตูน้ำนะครับ รีบประตูน้ำให้น้ำระบายมากขึ้น น้ำก็ระบายมาอันนี้อยู่ในเขตบัวชุมชนบัวสองบนสูงนะครับ ก็น้ำแรงแรงเร็วแรง ค่อนข้างจะแรงนะครับแรงมากนะครับ ไปชมปลาหน่อยครับ นี่ปลา
นี่ได้ปลาเลย
ขาว ป
ขาว
ลาใส่ตันปลาขาว
เป็นขางลาย
ปลากดได้ใช่ไหม
ปรากฏบ่มี
อ๋อมีปลาหมอ
คนออกมาขายคืน2-3 ทุ่ม
<laughs> ตอนนี้ก็มาแต่เช้านี้ครับเนี่ย หรือเพิ่งมา
ไม่เช้า
แต่เช้า เอารู้สึกได้น้อยเนาะแต่ก่อนเห็นได้หลายๆเนาะหรือน้ำมันแรงเนี่ย
น้ำไหลหลายวันแล้ว เล็กๆหลายอยู่
อันนี้เปลี่ยนมาใช้สวิง เวลามันกระโดดมามันจะเนี่ย
เขาหลับเลย
ใช่แหนะมันจะไม่ติดเนี่ยหรือว่ามัน
น้ำแรงน้ำแรง
อ๋อแรง
บัวไหล
ต้องน้ำแบบเอื่อยๆเนาะแหเอื่อยๆ รู้สึกว่ามันแรงกว่าวันก่อนมะ
พอๆกันเลย อ่า
โอ้ อ๋อ กระโดด
มานั่งกับผม
แกลุกวัด
เนี่ยลูก
ปลาขาว ปลาใส่ตัน
กำลังเอากำลัง
นี่ที่ปลาพอดี
อ้าวได้ไปแล้วนี่ ไอ้ลูกเนี่ย
นั่นแหละ
สี่ปลา
ออกมารอซื้อ
รอสื่อแล้ว
ขายโลเท่าไหร่
โล
60เอาไปทำอะไรกินปลาแบบนี้
ต้มไก่ทอด ก้อย
สมัครฮะ
ก้อย
วิ่
ก้อย อ๋อ แต่นั่นน่ะก้อยนะเว้ยสุดยอดดี
ก็ก่อยสุดยอดแล้ว
ก้อยเราต้องมาตอนเย็น
เอา
แต่หาคนทำไม่ได้
หาคนทำไม่ได้ แต่ป๋ามาไปหนูกินหนดไม้หนดตะปล่อยกินเนี่ย
<laughs> โดดมาถึงไหม
มาวันเดียวหายเงียบ อยากกินเราเดี๋ยวไม่มาอีกเลย
โอเคครับ
อันนี้แล้วตัง
เอา โอ้ตลาดก็มีอยู่ทุกที่เนาะ <laughs> ตรงนั้นก็เป็นตลาดซื้อขายกันโอ้
วันนั้นคนจังมาขายกัน
เนี่ย
ป๋าจะมาไม่ทัน
เนอะ
คนไม่ทันป๋าหรอ
คนถามจะบอก มีอะไรเอาป่ะ
<laughs> มันเป็นปลาสดๆเนาะมันคงจะอร่อยหวานเนาะ
อยากกินแล้วหลอดปลาเก๋าเลย เอามานั่งนี่เหรอ นั่งนี่
เดี๋ยว
ไม่ไปนะ
อันนี้ก็มาดูมาเอ่ยครับปลาบ้านเองครับ ก็หาตลอดเวลา
ตาที่มาไปกี่เนี่ย ไป40 บาทเอาหนัง
ครับ